โอ้ สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับครับ เข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ งานนี้บอกเลยครับว่าคันเร่งมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับอย่าไปยั้ง เพราะว่าที่เท โอ้โหดเหลือเกิน พึ่งพึ่งเออมาเลย โอ้ หมดหมดได้ได้ได้ โอ้จัดหนักโพด แม่ ถอยหลังก่อนตั้งลำก่อน อ๋อเดี๋ยวคันหนึ่ง โอ้ตายเลย มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ เออ เออลื่อลื่อลื่อ โอ้โห สงสารรถไถเลยครับแบบนี้รถไถเล็กด้วย ดูทางครับ นี่ครับ แต่ถ้าเป็นคอมมอนเรลนี่ ไปได้ทุกคันนะครับสังเกตดู ต้องยอมรับว่าคอมมอนเรลช่วงนี้แรงจริงๆนะครับต้องยกให้เขาเลย หก เอ็ม หกสิบ ครับมาลุ้นกัน มีอะไรใส่ไม่ยั้งครับพี่น้อง นี่ครับ หก เอ็ม หกสิบ เขา หก เอ็ม หกสิบ เขาไปได้ครับ โอ้คอมเร็วใน แรงเขาดีจริงๆต้องยอมรับเลยครับ ปั๊มสายสังเกตดู สองสาม คันที่มาเทนี่ขึ้นลำบากมากครับคอมเร็วนี่ ถึงจะเหยียบหน่อยแต่ก็ไปได้ครับ โน่นครับปั๊มสาย เอา เทเลยครับ เอาไม่เทครับ นี่ครับ หก เอ็ม หกสิบ ขึ้นถึงยอดเลย โอ้รถไถเล็กสองคันครับ ผมนี่สงสารรถไถเลยครับ เอาไปไม่ได้ครับลื่นครับลื่นครับ โอ้โหลื่นครับ โอ้แต่ก็ไปได้ครับโยกหาจังหวะหน่อยแต่ไปได้ นี่ครับ คนที่น่าเห็นใจที่สุดครับรถไถครับเล็กด้วย สี่สิบห้าแรงม้าครับ โอ้ ตายตายตาย เดี๋ยวมาดูคันต่อไปครับ ไหวไหม มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดครับอย่าไปยั้งครับ โอ้มาแล้วครับ หก เอ็ม หกศูนย์ นี่ครับ หก เอ็ม หกศูนย์ ไปได้ครับแต่ต้องใช้กำลังหน่อย แต่ปั๊มสายไปไม่ไหวครับ <laughs> เฮ้ยโอ้ โอ้เกือบไปแล้ว โอ้ต้องระวังครับต้อง ต้องระวังครับต้องระวัง ค่อยทยอยกันลงมา ตีเสร็จก็ค่อยๆลงมาเอามาแล้วครับ เจ โอ ห้า ดี สี่สูบครับคันนี้ สี่สูบเทอร์โบคอมเร็วเอา หลบทางกันดีๆเด้อทางรถขึ้นมาแล้วหนุ่ม เอาไปทางไหนเอา นี่ครับขนาดสี่สูบครับ ไม่ไปได้ครับต้องยอมครับ จังหวะนี้คอมเร็วนี่ต้องยกให้เขาเลยครับ โอ้โห สี่สูบคอมเร็ว ดูครับ ไปแบบชิวๆไปเลย โอ้ ถึงปลายลิฟต์ว่ะ โอ้ โอ้ยรถไถ เหนื่อยตายเลยแบบนี้ เอาโบกไปที่ไหนอีกแล้วนั่น อุ๊สี่สูบทำไมแรงเลยวะ แจ่มเลยอะ ประหยัดน้ำมันด้วยครับสี่สูบเทอร์โบ ลงมาแล้วครับ ได้เปรียบเขามากครับคันนี้ เครื่องเล็กครับ สี่สูบเอง แต่แรงนี่เหลือๆเลย เอา ทำไมอ่ะ จอดแล้วมั้ง ร็อกกี้มาแล้วครับ มาครับ อย่าไปยั้งมันครับพี่น้อง เหยียบเลย อืดอืดร้อยเก้าห้าครับ หมดครับแม่ร้อยเก้าห้าไปไม่ไหว โอ้โห โอ้งานนี้โหดมากครับ พี่เทเขานี่ต้องต้องต้องปีนครับ โอ้ตายเลย สงสารรถครับแบบนี้ ดูทางขึ้นครับ คือ ไม่แรงอยู่ยากอะครับบอกเลย ไม่แรงอยู่ยากครับ โอ้ ถอยชนกันครับน่าจะไม่เห็น ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่หมดครับแผงหน้าทั้งกระจกทั้งอะไร โอ้ เมกาครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงตอนลั่นๆกันหน่อยครับโอ้ยรถรถไถรถไถ <laughs> มา ฮึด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  โอ้ไปได้ครับ แม่ <laughs> โอ้ ตายเลยแบบนี้ มาดูฟูโซ่ครับหัวปลาดุก หก เอ็ม หกศูนย์ ไปเลย ขึ้นมาเลย โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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  อย่าเพิ่งเดี๋ยวให้คันนั้นลงมาก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวให้ดีก้าลงมาครับ เดี๋ยวให้เขาลงมาก่อน เดี๋ยวขึ้นมาเสียจังหวะครับเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ เดี๋ยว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 เพิ่ง อ้าวจอดข้างบนนะมาเลย กลัวเสียจังหวะครับกลัวขึ้นไม่พ้น ไปได้เสย แจ๋วเลย แค่ เจ โอ ห้า ดี มันเป็นแบบไหนเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยนะพี่น้อง สี่สูบเทอร์โบทำไมมันแรงนะเนาะ แรงไหม
แรง
แรงอยู่ดิ เอ๊ะมันขึ้นบอกคืออะไรมันขึ้นได้เนืดๆมันก็ไปได้ไหม
นี่รอบ ตอนยังไม่แมปรอบ รู้สึกว่ารถไม่มีแรงเลย พอได้แมปมารู้สึก
อืม
เครื่องรู้สึกเครื่องช้าไปเลย นี่เครื่องแปดเอง
อ๋อ โอ้โห โอ้คันนี้ขึ้นได้เฉยเลยว่ะ ตอนยังไม่แมปนี้ไม่มีแรงไง
ครับ ถ้าเจอเนินนี่คือกำลังรถตกเลย
อ๋อ แต่นี่แรงเหลือๆเลยใช่ไหม โอ้เจ๋วเลยอ่ะ
ปกตินี่ถ้า
ประหยัดน้ำมันไหม
ประหยัด
เออสี่สูบเอง น่าใช้อยู่ดิ
ถ้าเดิมๆขึ้นแบบนี้เกียร์หนึ่งก็ไม่รอด
ตอนยังไม่ทำนะ
ครับ นี่เกียร์สองขึ้นนะ
นี่ขึ้นเกียร์สองได้เหรอ <laughs>
ใส่ใส่เกียร์หนึ่งมันมันช้าไป
นี่นะ
นั่นแหละลองลองขึ้นดูแล้ว
อันนี้ขึ้นแต่เกียร์สองเหรอ ว้าเอาเปรียบเขาแท้คนอื่นเขาขึ้นเกียร์หนึ่งยังจะไม่ไหวเลย
เห็นเห็นฟุตโซ่มันเร็วเนาะว่า มันขึ้นเกียร์สอง อะไรก็ ไปถามมันเลยบอกว่ามันขึ้นเกียร์หนึ่ง
โอ้ ฟูโซ่เขาขึ้นเกียร์หนึ่งแล้วแต่มันมันแรงมันเร็วไงรอบมันเร็ว วันนี้ขึ้นเกียร์สองครับ สี่สูบแล้วนี่ ป๊าด น่าใช้อยู่ครับน่าสนใจอยู่ สี่สูบเขามันเร็ว เขาขึ้นเกียร์หนึ่งจะไม่รอดแล้วนี่ขึ้นเกียร์สองเกียร์สองสบายสบายเลยไหม โอ้ ต้องยอมรับครับ remap มาแล้วเดี๋ยว เอ้า จัดสนมาจากไหน สี่สูบเทอร์โบมันคือแห้งเหรอวะ ขึ้นเกียร์สองได้นี่ ขึ้นนี่ไม่ขึ้นเกียร์สอง ไป remap มาแล้ว เร่งออกมาเร็วไหม ขอเปิดดูหน่อยเด้อเออเปิดโลด โอ้แต่ทำไมมันมันหน่วงงี้จ้ะ มันมันก็เป็นอย่างสี่วะมานี่ อันนี้แมปมาแล้วนะครับดูนะครับ แต่ก่อนมันหน่วงอันนี้ไหม
ลงกว่านี้เยอะเลย
ใช่ไหม อันนี้แมปแล้วเหรอ
แบบแล้วเพราะว่า ลองให้เขาจัดเต็มเพราะว่าได้แค่นี้เลย
ดูครับ โอ้ แต่ทำไมมันแรงเลยจขนาดมันหน่วงเนี่ย เหยียบมาบ่เป็นจังหวะเลย จะเป็นยังไงพวกผม ถ้าเรากดนิดนึงแล้วเรากดซ้ำอีกนี่มันมาเลยนะ มันเป็นงี้วะ
ถ้าก็บอกนี่หนักกว่านี้
ขับยากเลยเหรอ
ยากเลย นี่ยังว่าดีเลย แต่ว่า
เบิ้ลตัดเลยเหรอ
เออเราไปตรงนี้ต้อง มันผิดแค่รอบ
แต่ประหยัดน้ำมันอยู่ใช่ไหม
อยากอยากกว่าเดิมเยอะเลย
อ๋อดีเลยว่ะ เย้ ไหนลองดิ อันนี้ฮอนเยอะเหรอ <laughs> เฮ้ยรถขึ้นมา รถขึ้นมา โอ้ไซเรนมาแต่ไกล รถตำรวจ โอ้ จัดหนักจริงๆโอ้ไม่เย้า
ไว้คือความซ้ายอ่ะ
ปั๊มสายครับ หมด โอ้ จังหวะนี้ต้องยกให้คอมเร็วเลยครับยอมเขาเลย ว่าเขามาแรงจริงๆมามาลงมา ไปครับพี่ไส เออไปไป เอาคลิปนี้ให้ดูกันยาวๆเลยครับ เจ โอ ห้า ดี ผมไม่เคยเห็นนะ แม่ หก เอ็ม หกศูนย์ จังหวะนี้ต้องยกให้คอมเร็วเขามาเป็นที่หนึ่งจริงๆครับ <laughs> ปั๊มสายเกมครับ โอ้ยสงสารรถเลยครับ ปั๊มสาย ต้องจูนหน่อยครับต้องเปิดปั๊มนิดนึงครับช่วยหน่อย ช่วงนี้คอมเรลเขาแรงจัด โอ้เอางี้เลยบ่ <laughs> โอ้รถเบาเลย เย้ยมึงเธอ ไม่ไหวมั้ง เอาทำยังไงก็ทำ ไม่น่าไหวครับ แต่พูดถึงพลังฟูโซ่เขาเหลือๆแล้วครับ เออ พอพอพอ โอ้ ถ้าใส่ดินนี่อย่างแจ๋วเลยนี่ สุดจัดประหลัดบอก โอ้ โอ้ เฮ้ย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 หลบเด้อ เออต้องยอมครับต้องยอมรับแล้วว่าแรงจริงๆครับ เอาโอเคครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เดินทางมาถึงยี่สิบนาทีแล้ว บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ